จ้า เดี๋ยวใช่ไหม ร้องเพลงเหมือนกัน ผมชื่นชมนะผมชื่นชมไม่ใช่จบได้ธรรมดานะอย่างนี้เรามาดับหนึ่งเนี่ยผมว่ามันไม่ธรรมดาแล้วล่ะ
แล้วปริญญาตรีนี้ป่ะ
ไม่ไปปีนี้แหละครับ เหรียญทอง
ทองได้ไหมเหรียญทองได้ไหม
ได้เนาะ ดีแล้วอุ้ยขนาดนี้เก่ง
สุดยอดเลยอ่ะ
ไปเข้าค่ายสมัยดี
จีนะจี
ยอดยอดยอด ยอด เดี๋ยวพี่จะปล่อยพี่จะปล่อยแล้ว
เด็กหลายคนก็มาเรียน
ใช่ครับ ก็พอมีรุ่นพี่เป็น
อะไรดีแบบ
อย่างนี้เป็นไรครับก็ถูกแล้ว นิดนึงนะถ้าสอนน้องแพทย์เราไม่ให้เขาเข้าไป
อันนี้คือ ขอให้ขอบคุณครับ
เดี๋ยวปากกาสีอะไร
จะได้มีหมอฤทธิ์
การนี้ได้ใช้ยาว
ยอดยอดยอด ยอดยอดยอดเคลียร์เคลียร์ยอด
ป้าเอากล้องกล้องไหน อะไรกันนะคะ พี่ตาขออีกรูปนึงค่ะเมื่อกี้ไม่ชัด ขออะไรกันนะคะ เบลหาปากกาเบลไม่เจอ มันอยู่ในกระเป๋าหมี
เวลาด้วยนะคะ
นี่กด
ไปเถอะไปเถอะใครรู้จักเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
เดี๋ยว
ค่ะค่ะเร็วค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ
เดี๋ยว จอมจอมไหมเนี่ย
ได้ค่ะเดี๋ยวนะคะ เอ้า
กลับเข้าไปในนี้
เอ๊ะ เร็ว
อุ้ยเดี๋ยวออกไม่ได้
ยาวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
ป๊าป๊า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คนนี้
ขึ้นรถขึ้นรถครับขึ้นรถ